สามเชิญ โอ้โหโอ้โหนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไอ้โอ้โหโอ้โหหวาดเสียวเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่แน่เป็นไงครับโอ้โหผิวไหวผิวไหวโอ้โหโอ้โหเช่เช่ช่าโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเออไฟนะลูกไฟนะลูกเออโอเค ขอบคุณครับ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย อ่ะอ่ะ มาทีนี้ รับรางวัลก่อนนะเออรับรางวัลก่อนอุ้ยขอบคุณครับ เอาละครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับกราบลาท่านผู้ชมในรอบนี้ขอบคุณท่านผู้ชมสวยๆนะครับอ่า สำหรับการแสดงในรอบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกราบขอบคุณท่านผู้ชมสวยๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจจะมาจับมือถ่ายรูปคู่กับน้องลิงนะครับเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับสามารถจะมาจับมือถ่ายรูปคู่ได้นะครับ